ลุยโจทย์ TPAT3 นะครับมากกว่า สิบ ชุดข้อสอบ หรือก็คือมากเกินกว่า เจ็ดร้อย ข้อ สวัสดีน้องทุกคนนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบในปีนี้นะครับแล้วก็น้องๆหลายคนที่มีความคิดครับว่าอยากจะสอบเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ แต่ไม่รู้ครับว่าจะเริ่มเตรียมตัวยังไงดี ในปีนี้ครับพี่มีคอร์ส TPAT สาม นะครับชื่อว่าคอร์ส Road to Engineer สองพันยี่สิบห้า โดยเนื้อหาในคอร์สนะครับจะเป็นการตะลุยโจทย์ TPAT สาม นะครับมากกว่า สิบ ชุดข้อสอบ หรือก็คือมากเกินกว่า เจ็ดร้อย ข้อ นอกจากนี้ครับในบรรดา เจ็ดร้อย ข้อตัวนี้ครับยังมีการแทรกนะครับตัวของข้อสอบจริงตั้งแต่ปี หกหก และก็ปี หกเจ็ด นะครับเรียกได้ว่าอัปเดตถึงปีล่าสุดกันเลยทีเดียว และหลังจากที่เราเรียนจบกันเสร็จเรียบร้อย เจ็ดร้อย ข้อตรงนี้ครับพี่มีข้อสอบ Mock Exam นะครับไว้ให้สำหรับน้องๆที่อยากจะเช็คตัวเองดูว่าตอนนี้เรามีความรู้เนี่ยพร้อมหรือยัง ให้ได้ลองสอบดูว่าตอนนี้เราได้คะแนนเนี่ยถึงจุดๆไหนแล้ว วันเรียนของเรานะครับเราจะเริ่มเรียนกันนะครับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ยันไปถึงนะฮะสัปดาห์ก่อนที่น้องจะสอบกันเลย เรียกได้ว่านะครับตั้งแต่เริ่มเนี่ยยันไปส่งน้องเข้าห้องสอบเลยทีเดียว ในคอร์สนี้ครับเรารับจำนวนจำกัดนะครับแค่ ห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับติดต่อไปที่เพจเจอกันนะครับ